นี่ครับวิธีการเอื้อนปลาของผมง่ายๆครับถ้าจะเอื้อนปลาชะโดหรือว่าพวกปลาน้อยเนาะ เขาใส่มือเข้าเนี่ย อยู่น้ำตามริมฝั่งเนี่ยแหละน้ำประมาณเพียงประมาณเอิกเพียงเอิกเพียงเอวนะครับ เขาทุบลงไปเลย เนี่ยใส่มือทุบลงไป ตีลงไปเทือนึงสองเทือสามเทือแล้วแต่ครับแต่จะตีเร่ง ถ้าปลามันอยู่ใกล้ๆมันจะเข้าหาเข้าไว้ครับ เห็นบ่ครับ ปลามันสิเข้าหาเฮาง่ายๆเลย พอแต่ว่าเฮาลงไปแล้วเฮานอนนิ่งๆเลยครับ บ่ต้องกระดุกกระดิกบ่ต้องติงให้เคลื่อนไหวให้ช้าที่สุดเลยครับ แค่ลงไปปลาก็เข้ามาหาเฮาแล้ว นะครับแล้วก็เลือกเอาง่ายๆเลยครับ แต่เมื่อกี้นี่ผมก็สาธิตให้เบิ่งเนาะว่า จังไดเนี่ยแต่ว่ามันก็มีตั้งแต่พวกปลากระสูดปลาหยังเข้ามานะครับเฮาก็สามารถเลือกยิงเอาได้เลยนะครับผม แก้วครับ ก็ ยิงปลาโดน้ำตื้นนะครับ นี่ครับวิธีการทุบน้ำลงไปเลยครับ ตึ๊บ เดียวพ่อครับ เอาแล้วแต่ปลาที่อยู่ไกลอยู่ไกลเนาะ แต่ว่าอันนี้น้ำมันเพียงประมาณเพียงแอวเพียงเอิกครับ บ่เขาครับเอาไหม ทุบลงไปแค่นั้น เอาเสียงดังปุ้งเลย เออประมาณ โอ้ เข้าปากครับ เข้าไปในปากเลย ปลามันงับพอดี เข้าในปากเลย โอ้ เชือกสิขาดตัวนี้ไหม งับเร็วแฮง เดี๋ยวปวดปาก